สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot for Energy Healing นะคะ วันนี้นะคะ จิ๊บก็จะมาขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self เทวดาประจำตัวของตัวเอง และผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะขออนุญาตนะคะ ให้ครูครูบาอาจารย์ของเราไกด์ข้อความผ่านทางหน้าไพ่ในการดำเนินชีวิตของเรานะคะ มีสิ่งใดที่ครูรุครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าและผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ จะได้รับสารจากท่าน ขอให้ท่านสื่อสารผ่านทางหน้าไพ่ด้วยนะคะครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self อยากจะไกด์นำทางอะไร เกี่ยวกับข้าพเจ้าและผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ได้เลยนะคะ ขอคำชี้นำขอคำชี้แนะในการดำเนินชีวิตจากท่านด้วยนะคะ ขออนุญาตค่ะขออนุญาตเปิดทั้งหมด สิบไพ่นะ สิบใบนะคะอืม โอ้โห ขออนุญาตจัดกล้องนิดนึงนะคะ มุมไม่ได้ ค่ะตั้งกล้องไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ จาก ที่สัมผัสได้จากหน้าไพ่นะคะ สิ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือ เอ่อ สิ่งที่เรามีเป้าหมายไว้แล้วอะค่ะ ที่เราวางแผน มีแผนที่จะทำให้เราโฟกัสเลยนะคะ ว่าเราอะ สิ่งที่เราจะทำอะ เราโฟกัสไปเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ เดินมุ่งหน้าไปอย่างกล้าหาญเลยเนาะ โฟคือตั้งเป้าไว้แล้วอะ แล้วเราก็ โฟกัสเล็งเลยค่ะ ทำเลย ไม่ต้องเกรงกลัวหรือรอคอยอะไรแล้ว มันเป็นจุดที่คุณพร้อมแล้วที่จะทำนะคะ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัยในตัวเองเนาะ โฟกัสแล้วก็พุ่งไปเลยค่ะ เพราะ สิ่งที่คุณทำเนาะ คุณก็จงทำมันอย่างมีความสุข ทำมันตาม สายสัญชาตญาณที่คุณได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self นะคะ คุณมีความเป็นผู้นำนะ มีความเป็นผู้นำ มีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ แล้วก็มีเป้าหมายค่อนข้างชัด ระหว่างทำนะคะ อย่าลืมทำตัวเองให้มีความสุขเนาะ โฟกัสเป้าหมายแล้วลุยเลยนะคะ ไม่ต้องรออะไรแล้ว ตอนนี้ วาระคุณพร้อมแล้วนะคะ คุณพร้อมมากๆ คุณมีความเป็นผู้ให้ คุณเหมือน เป็นคนใจดี เป็น เหมือน ผู้นำ ผู้ให้ มีความใจดี มีความรักต่อบริวารและคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนนะคะ คุณเป็นคนจิตใจดี และคุณก็อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ ถ้าตอนนี้ใครที่ยังมีการ เอ่อ เจ็บปวดก็ให้ผ่านมันไปให้ได้นะคะ ถ้าคุณมีความเจ็บปวดไม่ว่าจะเรื่องความรัก เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่าเก็บมันไว้ ออกมาจากความเจ็บปวดให้ได้นะคะ อืม เหมือนดัง เหมือนคุณเป็นคนมีของเก่าของเดิมนะ เป็นคนมีของ เป็นคนมีของมีพรสวรรค์ บางคนอาจจะยังหาไม่เจอ ว่าตัวเองมีพรสวรรค์อะไร ให้ใจเย็นๆนะคะ อย่าถามใครว่าคุณมีพรสวรรค์อะไร ให้คุณถามตัวเอง คุยกับตัวเอง คุยกับ Higher Self นะคะ Higher Self คืออะไร ก็คือตัวตนระดับสูงของคุณนั่นแหละค่ะ นั่งสมาธิ สวดมนต์ทำจิตใจให้สงบแล้วนั่งสมาธินะคะ แล้วตั้งคำถาม ตอนที่จิตเราสงบแล้วนะคะ ตั้งคำถาม ตั้งคำถามไปว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เรามีภารกิจอะไร ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครุครูบาอาจารย์ เทวดาประจำตัว และ Higher Self ของเราเนี่ย เปิดทางให้ ชี้นำทางให้ สายสัญญาณที่ได้มา เราก็มาทำตามนะคะ ถ้าใครยังมีปัญหาเรื่องความเครียด ความกังวล ก็ให้ปล่อยวางลงนะคะ ปล่อยวางความกังวลลงเนาะ โฟกัสเป้าหมายที่จะทำอย่างเดียวเลยค่ะ ทำอย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญไปเลย ไพ่ออกมาดีนะคะ ไพ่ค่อนข้างออกมาดี เนี่ยค่ะ ไพ่หลังสำรับก็เป็นไพ่ The Page of Cup เนาะ เป็นเด็กถือถ้วย เขามีความไม่เกรงกลัวอะไรนะคะ เขามีความร่าเริง มีความ เอ่อ ไม่ได้กังวลอะไรเลย อยากให้คุณเป็นแบบนั้นนะคะ นี่ค่ะ ทรัพย์รอคุณอยู่นะ ลงมือทำค่ะ ลงมือทำ ลงมือทำ ไม่ว่าคุณกำลังมีแผน มีแพลนอะไรที่จะทำเพื่อผู้คนนะคะ ทำเลย แล้วคุณจะได้รับสิ่งตอบแทน เป็นสิ่งที่ดีเลยแหละค่ะ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์รอคุณอยู่เนาะ ยิ่งคุณเป็นผู้ให้ คุณก็ยิ่งได้รับนะคะ บางคนอาจจะตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องเงิน บางคนอาจจะตั้งเป้าหมายเรื่องการช่วยเหลือผู้คน บางคนอาจจะไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรเลย ก็แค่เดินไปตามอารมณ์ตามสัญชาตญาณตามความรู้สึก บางคนอาจจะตั้งเป้าหมายเรื่องความรัก หรือเคยเจ็บปวดกับความรักมาก่อน ไพ่เดอะสตาร์เห็นไหมคะ ถ้าคุณลงมือทำตามสายสัญชาตญาณและเป้าหมายที่คุณวางไว้นะ คุณมีความเป็นเดอะสตาร์ คุณโดดเด่น คุณเปล่งประกาย เดี๋ยวขอเปิดไพ่อีกนะคะ จริงๆข้อความก็ค่อนข้างชัดแล้วเนาะ แต่ก็เดี๋ยวขอเปิดอีก ขยายความให้อีกนะคะ เราจะก้าวข้ามอุปสรรคของเราได้ไหม อุปสรรคที่กีดขวางการทำงานของเราอยู่ เราจะข้ามมันไปได้ไหมคะ อุปสรรคที่คอยขัดขวางภารกิจจิตวิญญาณของเรา เราจะผ่านมันไปได้ไหมคะ มีความกังวลลังเล กลัวคนพูดถึงเราไม่ดีเนาะ ยังแคร์ความรู้สึกคนอื่นอยู่ กลัวคนพูดถึงเราลับหลังเหรอคะ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเหรอ กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ กลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวตนของคุณ หยุดนิ่งจากโลกภายนอก หยุดรับทุกสิ่งทุกอย่างจากโลกภายนอกค่ะ อยู่กับตัวตนภายในของคุณนะคะ จริงค่ะ อยู่กับตัวตนภายในของคุณนะคะ คุณเป็นคนมีของ ของเก่าของเดิมที่เขาให้คุณมาตั้งแต่เกิดอะ คุณยังไม่ได้เอาออกมาใช้เลย คุณเป็นคนมีของนะคะ คุณเอาอยู่ทุกสถานการณ์ เพียงแต่ตอนนี้คุณมัวแต่ไปแบบโฟกัสลังเลกับความคิดคนอื่นนะคะ ซึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ พุ่งเป้าไปเลย ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ พุ่งเป้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย <laughs> หันหลังให้ผู้คนไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปสนใจผู้คนเนาะ คุณเป็นคนมีของ เป็นเหมือน The Fool เดินไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวอะไร คุณมีความอิสระนะคะ ความอิสระในตัวตนของคุณ เหมือนเป็นเด็กน้อยที่ไม่ต้องแบบไปสนใจใครจะพูดอะไรยังไง ไม่ต้องสนแล้วนะคะ ทำหน้าที่ไปเลยอยากทำอะไรทำเลย ไม่ต้องไปสนใจใครคำพูดอะไรแล้ว เป็นคนมีสายสัตมีสายสัญชาตญาณของเก่าของเดิมมาตั้งแต่เกิด แต่มัวแต่ไปกลัวคนอื่นเขาจะพูดลับหลังนินทาลับหลังว่าเราเป็นคนบ้าคนไม่ปกติ กลัวแปลกแยกไม่ต้องเลย ไม่ต้องคิดเรื่องนั้นเลยกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ทุกปัญหา เอาอยู่ทุกปัญหา คุณเป็นคนมีเซนส์มีสายสัญชาตญาณนะ คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำฝูงชนนะคะ คุณเกิดมาเป็นผู้ให้เนาะ เป็นดั่งราชินีนะคะ คุณอุดมสมบูรณ์พร้อมมาก พร้อมมากๆ แค่เหลือแค่คุณอะพุ่งเป้าไป โฟกัสแล้วพุ่งเป้าไป ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วไปเลย พุ่งเลยค่ะ พุ่งเลย เป้าหมายที่วางไว้อย่า อย่าแค่คิดนะคะ ลงมือทำให้มัน ให้มันเป็นชิ้นเป็นอัน แล้ว คุณจะได้รับสิ่งนี้ตอบแทนนะคะ ให้เปรียบเสมือนว่าคุณเป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่กลัวอะไร ใจกล้าบ้าบิ่นไม่กลัวอะไรเนาะ ไปได้เลย <laughs> โอเคค่ะ